สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมา ลงคลิปให้พี่น้องดู อันนี้เป็นงานบุญบั้งไฟบ้านนาโพจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้ก็อยู่กับเครื่องเด็กเล่น เครื่องเด็กเล่นเป็นเครื่องเด็กเล่นแบบใหม่ เนี่ย เป็นเครื่องเด็กเล่นแบบใหม่เขาเรียกว่าสไลด์เด้งหรือสไลด์ลงมาเด้ง สไลด์ลงมาเด้งครับ ตอนนี้เด็กเด็กกำลังเล่นกันอย่างสนุก งานบุญบั้งไฟยังไม่เริ่ม แต่ว่าพวกของเล่นพวกแม่ค้าแม่ขายเข้ากันมาแล้ว ยังไม่เริ่ม งานเริ่มวันพรุ่งนี้ครับวันที่17 18 19 3วันครับ แห่วันที่17แล้วก็จุด2วันจุด18กับ19ครับ ปกติทุกปีก็ มี พ่อแม่พี่น้องมาบุญ บั้งไฟบ้านเนี้ยเยอะครับ คนเยอะเลยครับ อันนี้ก็เป็นชุดเด็กเล่นของ PANYA PARWY นะครับ เป็น ชุดเด็กเล่นของ PANYA PARWY อันนี้เป็นชุดของสไลด์เด้งเด็กกำลังเล่นกันอยู่ เพราะเด็กไม่เคยเล่นอย่างนี้ก็กำลังเล่นกัน มีสไลเดอร์นะครับมีสไลเดอร์ใกล้ๆกัน แต่เด็กมันเบื่อแล้ว นู่นสไลเดอร์ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นครับ เด็กมันเบื่อ <laughs> แต่อันนี้เป็นของเล่นรูปแบบใหม่เด็ก ก็มาเล่นกัน อันนี้เป็นชุดบ้านบอลนะครับ บ้านบอล อันนี้เป็นชุดบ้านบอล นะครับเป็นชุดเด็กเล่นของ PANYA PARWY เอง นะครับ อันนู้นเป็นม้าหมุน กำลังจะสร้าง กำลังจะตั้งยังไม่เสร็จ ก็น่าจะเสร็จพรุ่งนี้แหละครับ เอาวันพรุ่งนี้เป็นวันแห่ก็จะทำให้เสร็จให้ทันพรุ่งนี้วันนี้ก็คงจะไม่เสร็จ วันนี้คงไม่เสร็จ เนี่ยฮะก็สูงพอสมควร สไลด์ลงมาเด้ง ครับ ไอ้หนูระวังนะ เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ระวังน้องด้วยนะ ระวังเขาจะไถใส่ หลบ หลบ ครับพ่อแม่พี่น้อง
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ครับ
คอยเอาน้ำสีฟ้าแก้วนึง
จ้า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 10
แก้วละบาท
บาท
10 บาทคอยเอาแก้วนึง
ครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ PANYA PARWY ก็คงจะยุติไว้แค่นี้นะครับ คงจะยุติไว้แค่นี้สำหรับ ยังไงก็ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับยังไง มีข้อติชมใดๆก็ขอให้พี่น้อง อ่านส่งความคิดเห็นมานะครับใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ